จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเปิด กล่อง เอ้ยไม่ใช่ เปิดไข่คอร์สและได้ 0.3 มานะครับ วันนี้ก็เลยจะมา เสกหินเข้าคอร์ส เอาสักหน่อย ถ้าติดนี่คือ100 ฟองอะกำไรเลยนะ ถ้าแตกก็ <laughs> ว่ากันตามนั้น อันไหนวะ กบปะ ให้ค่าความสามารถ ไมเนอร์ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปนะ 0.3 เข้ามาหน่อย ฟึบ มีโอกาสที่ล้มเหลวตกลงไป แตก เอ้ย ติด เชี่ย เฮีย แล้วกูทำได้ เม็ดเดียว ใช่ปะวะ ใช่ดิ เออ 0.3 ถูกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค มีปีกใช้แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย